สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักจุผู้จุคนครับ อยู่กับเด็ด ch เหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ เจ๊าวันนี้ก็ปาป้อแม่ปี้น้องมาลงสวนพริกของผมเหมือนเดิมครับ ผมทำสวนพริกในแปลงนาข้าวครับ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก็เอาแปลงนานะครับ มาทำเป๋นสวนพริกจี้นะครับ ตี้อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยาครับ ทำสวนพริกในแปลงนาข้าวกั๋นเยอะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ผมอยู่บ้านกอน้อย ตำบลทุ่งกล้วย อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยานะครับ ก็ทำสวนพริกปี๋นี้ก็ประมาณ 5 ไร่นะครับ นี่ครับ ผ่อนะครับ ประมาณ 5 ไร่นะครับ ครับ วันนี้มีสาระดีๆ นำมาฝากป้อแม่ปี้น้องนะครับ ก็คือว่าผมจะปาป้อแม่ปี้น้องมาดูนะครับ ต้นพริกของผมนะครับ ต้นพริกของผมจะมีกล้าพันธุ์อยู่สองแบบนะครับ อันดับแรกก็คือกล้าพันธุ์ตี้หว่านในแปลงดินนะครับ ป้อแม่ปี้น้องบางคนก็ฮู้จักดีครับ ทำแปลงบดแปลงดินแล้วก็หว่าน หว่านหดน้ำนะครับ เอาแกลบโคงแกลบหยาบนะครับ คลุมไว้ข้างบนแล้วก็หดน้ำ หลังจากได้อายุก็มาปลูกครับ อย่างตี้สองของผมคือเพาะในถาดหลุมครับ นะครับ ต้นกล้าพริกนะครับ ตี้พร้อมตี้จะปลูกก็ควรจะมีอายุประมาณตั้งแต่ 35 ขึ้นไปนะครับ 35 วันขึ้นไป 35 40 45 50 ครับ แต่ทางดีก็บ่เกิน 60 วันนะครับ ตี้จ๊าสุดบ่เกิน 60 วันนะครับ 2 เดือนนี่นะครับ ปลูกได้อยู่ครับ ถ้าต้นกล้าพันธุ์อายุแก่ขึ้นไปนะครับ มันก็จะบ่แตกพุ่มบ่แตกง่าครับ ถามว่าออกหน่วยออกผลก็ออกครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ออก แต่ก็บ่แตกพุ่มแตกง่าเหมือนพริกตี้มีอายุได้ อายุหนุ่มครับ 35 40 45 นะครับ ครับ มาดูของผมครับ ของผมนี่อายุ ต้นกล้าพันธุ์อายุ 50 วันครับ ตี้หว่านในแปลงดินนะครับ ณ ขณะนี้ หลังจากปลูกครับ อายุ 15 วันนะครับ มาดูครับ นี่ครับ ปลูกไปได้ 15 วันครับ นี่หน้าต๋าก็เป๋นจาอี้นะครับ ผมเร่งปุ๋ยไปแล้วหนึ่งรอบครับ นะครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้มีปากกาจดสูตรปุ๋ยไว้เลยนะครับ สูตรปุ๋ยของผม ผมใจ๊ หลังจากปลูกได้ 10 วันครับ ผมเร่งปุ๋ยเลยนะครับ เป๋นเรียกว่าเร่งปุ๋ยแบบอ่อน หรือว่าปุ๋ยน้ำนมนะครับ ผมใจ๊สูตร 25 7 7 25 7 7 ของยารามีรากระสอบสีขาวนั่นนะครับ เม็ดสีขาวๆ นั่นนะครับ ผมใจ๊ 3 กิโลครึ่ง ต่อน้ำ 200 ลิตรครับ เป๋นปุ๋ยแบบอ่อนนะครับ เพราะว่าผมบ่ได้ทำคลิปหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อนะครับ เดี๋ยวครั้งตี้สองผมจะทำคลิปหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อนะครับ ผมจะเร่งแบบน้ำครับ ผมจะเร่งแบบน้ำ ดึงสายไปนะครับ ใจ๊ปั๊มแรงดันสูงครับ ดึงสายไปหดตั้งแต่ เร่งตั้งแต่ป๋ายสายมาครับ ประมาณ 100 กว่าเมตรนะครับ ก็ดึงมาเป๋นแถวเป๋นแถวครับ ใจ๊เวลา 1 วันครับ 5 ไร่นะครับ 1 วันเสร็จพอดีนะครับ ก็ใจ๊จ้วยกั๋นสี่คนนะครับ ดึงเร่งหนึ่งคน สลับกั๋นเร่งนะครับ หนึ่งคนดึงสายครับ แล้วก็ผสมปุ๋ยนะครับ ขนปุ๋ยอยู่ตี้เครื่องปั๊มปู้นนะครับ นี่ครับ อายุ 15 วันนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นี่ผมผ่อครับ มันก็มีต๋ายพ่องนะครับ เพราะว่า มันก็ปลูกพืชปลูกผักครับ บางคนว่าบ่หื้อต๋ายสักต้น เป๋นไปบ่ได้ครับ ถ้าต๋ายเฮาก็ซ่อมนะครับ เฮาเดินดูนะครับ ก๋านปลูกพริกปลูกผักต่างๆ นะครับ เฮาต้องมีความสนใจ๋ใส่ใจ๋นะครับ บางคนว่า เอ้ย ปลูกแล้วมันตึงหน่วยนะครับ มันตึงใหญ่นะครับ ใจ้อยู่ครับ ป้อแม่พี่น้องครับ ปลูกแล้วมันก็ตึงหน่วยตึงใหญ่อยู่นะครับ แต่ก๋านหน่วยก๋านใหญ่นะครับ อาจจะบ่เต้าคนตี้เปิ้นดูแลดีนะครับ นี่ครับ อายุ 15 วันนะครับ ตี้หว่านในแปลงดินนะครับ อายุต้นกล้า 50 วันนะครับ ปลูกผ่านมา 15 วันนะครับ เร่งปุ๋ยไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ นี่ครับ หน้าต๋าเป๋นจะอี้ครับ หลังจากตี้เร่งปุ๋ยรอบแรกไปแล้วนะครับ ต้นพริกอายุได้ 10 วันนะครับ หลังจากนั้นต้นพริกอายุได้ประมาณ 20 ถึง 25 วัน ผมก็จะเร่งรอบตี้สองครับ ป้อแม่พี่น้องก็ติดต๋ามคลิปของผมได้นะครับ ว่าเร่งรอบตี้สองนี่ ผมจะใจ๊กี่กิโลกรัม ใจ๊ปุ๋ยสูตรอะหยังนะครับ ป้อแม่พี่น้องก็ติดต๋ามคลิปได้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณป้อแม่พี่น้องจุ๊ผู้จุ๊คนนะครับ ตี้คอยติดต๋ามคลิปของผมนะครับ จะใดก็จะบ่ลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อไปนะครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ